ต่อเนื่องกันยังอยู่ในงานบุญเบิกฟ้าและกาชาดมหาสารคามค่ะไปติดตามธุรกิจหลายๆธุรกิจนะคะภายในงานบุญเบิกฟ้า ซึ่งก็มีอีกหนึ่งธุรกิจน่าสนใจนะคะก็คือธุรกิจขายข้าวเม่าค่ะ ซึ่งบอกว่ารายได้ต่อวันนั้นตกวันละ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวนิยมเที่ยวงานบุญเบิกฟ้ามหาสารคามทั้งกลางวันและกลางคืนทำให้ธุรกิจร้านค้าภายในงานคึกคักหนึ่งในนั้นนะคะเป็นธุรกิจร้านขายข้าวเม่าเงินแสนจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านห้วยแม่ซอดอำเภอปากช่องจังหวัดบึงกาฬซึ่งมีทั้งข้าวเม่าสดข้าวเม่าคลุกปรุงสำเร็จใส่มะพร้าวข้าวเม่าหมี่อบสมุนไพรข้าวเม่ากระยาสารทข้าวแต่น้ำแตงโมดอกอัญชันใบเตยซึ่งมีประชาชนนิยมซื้อหาทุกเพศทุกวัยทั้งบริโภคและนำไปเป็นของฝากซึ่งก็สร้างรายได้แก่เจ้าของร้านเป็นอย่างมากค่ะนางทองหลางสว่างศรีเจ้าของร้านข้าวเม่าเงินแสนบอกว่าข้าวเม่าของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่ได้ร่วมกันจัดตั้งขึ้นมานี้มีจุดเด่นไม่เหมือนตามท้องตลาดทั่วไปเนื่องจากได้พัฒนามาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านมาหลายรุ่นและได้รับคำแนะนำมาจากนักวิชาการทางด้านการบรรจุภัณฑ์และตัวผลิตภัณฑ์ซึ่งสร้างความแตกต่างแปลกตาและรสชาติที่แปลกใหม่พร้อมสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นเหมาะแก่การความต้องการของตลาดในทุกวันนี้ค่ะส่วนทางด้านราคาขายของผลิตภัณฑ์ข้าวเม่าสดข้าวเม่าคลุกปรุงสำเร็จใส่มะพร้าวจะอยู่ราคาถุงละ ยี่สิบ บาท สามถุง ห้าสิบ บาท ส่วนข้าวเม่าหมี่อบสมุนไพรข้าวเม่ากระยาสารทและข้าวแตนจะอยู่ที่ถุงละ สามสิบห้า บาท สามถุง หนึ่งร้อย บาทค่ะซึ่งประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไปได้หันมาบริโภคเป็นของขบเคี้ยวสร้างรายได้ให้ตนถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาทยิ่งถ้าเป็นช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อวันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะก็มีรายได้อยู่ค่ะเพราะ ไอ้ สร้างครอบครัวได้ละค่ะสร้างเนื้อตั้งเนื้อตั้งตัวได้ละค่ะ และงานนี่ก็ได้ ยอดก็เป็นแสนอยู่ค่ะคือจังมาสารคามนี่ค่ะ
ความแตก
ค่ะบ่ค่ะบางที่ก็ได้หลายบางที่ก็ได้น้อยบางที่ก็ได้เยอะเป็นแสนยอดเป็นแสนแสนกว่าจังซี่นะคะบางที่ก็บ่ฮอดก็มีนะคะ แล้วแต่บางปีแล้วแต่เศรษฐกิจนะคะ ต่ำสุดก็คือแปดเก้าหมื่นละค่ะยอดมันค่ะมีทางอำเภอก็ออกมาสนับสนุน ของส่วนในงานของไอ้เกษตรแน่ของพ่อช่อแน่ของอำเภอนะคะ ออกมาช่วยสนับสนุนทุกเรื่องเรื่องผลิตภัณฑ์แน่บรรจุภัณฑ์แน่จังซี่ล่ะค่ะ อายาก็ช่วยเรื่องงานเรื่องอื่นๆล่ะค่ะช่วยหลายเรื่องพัฒนาต่อไปค่ะเพราะว่าต้องสืบทอดไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานไปเรื่อยๆค่ะอันนี้ก็เป็นรุ่นที่สามแล้วค่ะเจ็ดมานี่ยี่สิบกว่าปีแล้วรุ่นแรกก็ เลิกลาไปแล้วปล่อยให้รุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานไปเรื่อยๆนะคะ สืบทอดไปเรื่อยๆ